สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
หลังจากที่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีหารือทางโทรศัพท์กับนายเอมานูเอลมาครงประธานาธิบดีสาธารณรัฐฝรั่งเศสเพื่อยืนยันถึงความตั้งใจของประเทศไทยที่จะยกระดับความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศสสู่ความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์โดยเร็วและหวังให้ช่วยหนุนเจรจาทวิภาคีไทยกัมพูชาพร้อมแสดงความยินดีหากประธานาธิบดีมาครงจะเดินทางมาเยือนไทยอย่างเป็นทางการ ทางด้านของประธานาธิบดีเอมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสได้โพสต์ข้อความบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของตนเองโดยระบุว่าตนเพิ่งได้สนทนากับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยโดยเน้นย้ำถึงความใกล้ชิดและความร่วมมือที่เพิ่มมากขึ้นระหว่างทั้งสองประเทศท่ามกลางความท้าทายใหญ่หลวงในยุคของเรา เช่นการสั่นคลอนของหลักการการค้าระหว่างประเทศประชาชนชาวไทยสามารถไว้วางใจในมิตรภาพจากฝรั่งเศสได้เสมอ อย่างไรก็ตามการสนทนาระหว่างผู้นำของทั้งสองประเทศดังกล่าวนี้แสดงให้เห็นว่าทั้งสองประเทศมีความตั้งใจในการส่งเสริมความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจการค้าและความร่วมมือในด้านอื่นๆเพื่อให้ทั้งสองประเทศนั้นเผชิญหน้ากับความท้าทายในเวทีโลกได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืนอีกด้วย